อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ใครเด่นใครดับ เช็คผลงาน 5 แข้งใหม่เชลซีในเกมปรีซีซั่น นิโคลัส แจ็กสัน กองหน้าทีมชาติเซเนกัลมีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับเบเรอัล โดยซีซั่นก่อนเขาก็นำประตูเป็นว่าเล่นในเกมลาลิก้า กระทั่งช่วยให้เจ้าตัวได้ย้ายมาค้าแข้งกับทีมเงินถังเมืองผู้ดี ในเวลาเพียงไม่นานศูนย์หน้าวัย 21 ก็ทำให้แฟนบอลเชลซียิ้มกว้างจากการลงเล่นเป็นตัวสำรองและผ่านบอลให้กับมิคาโดมูริกกดประตูแรกของตัวเองให้กับสโมสรได้ทันควัน เท่านั้นไม่พอ ในเกมเดียวกันนี้ ซึ่งเชลซีอุ่นแข้งเฉือนชนะไบรตันทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันไปได้ 4-3 ที่อเมริกา แจ็คสันค้ำเป้าให้กับเชลซีได้ด้วยแถมเกมต่อมาในศึกพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่แดนลุงแซมเช่นกันก็เป็นเขาที่ส่องให้ทีมออกนำในเกมเสมอนิวคาสเซิล 1-1 ทั้งยังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจในเกมส่งท้ายที่ไล่ตีเสมอดอร์ทมุนด์คริสโตเฟอร์ เอ็นคูคู หลังระเบิดลีลามีส่วนร่วมกับประตู 90 เมตรโดยยิงไป 47 จ่ายไปอีก 43 จากการลงเล่นเกมบุนเดสลีกาให้กับเอเบเรซิกแค่ 119 นัด เอ็นคูคูก็โดนเชลซีฉกมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมากองหน้าฝีเท้าดีมักจะย้ายมาตกม้าตายในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ชนิดนับไม่ถ้วน ก็เป็นที่หวังกันว่าดาวยิงเลือดน้ำหอมจะช่วยแก้ไขปัญหาปืนฝืดได้เนื่องจากซีซั่นก่อนพวกเขาเช็คบิลกันทั้งทีมได้มากกว่าผลงานของเออร์ลิงฮาแลนด์แค่ 2 เม็ดเท่านั้น สำหรับเกมในช่วงปรีซีซั่นเอ็นคูคูเปิดตัวกับสโมสรใหม่ได้สวยโดยยิง 3 ประตูจาก 4 นัดที่เจอกับเรคแฮมไบรตันและฟูแล่มก่อนเดี้ยงในแมตช์เจอกับดอร์ทมุนด์ ทีมแพทย์กำลังตรวจเช็คเขาอยู่เขามีโอกาสยิงประตูแต่เขารู้สึกบางอย่างที่หัวเข่าหวังว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่และเขาน่าจะกลับสู่ทีมโดยเร็ว เราเจอกับความเสี่ยงเพราะสภาพสนามไม่สมบูรณ์จากการใช้งานกีฬาหลากหลายประเภทมันเป็นความเสี่ยงในช่วงทัวร์ผมคิดว่าเราโชคร้ายนิดหน่อยแต่เราบ่นอะไรไม่ได้สำหรับผมมันเป็นความโชคร้าย ปอเชติโน่กล่าว อย่างไรก็ตามไม่ต้องสงสัยเลยว่าปอเชติโน่ไม่ปลื้มแน่หากเอ็นคูคูฟื้นตัวไม่ทันในเกมเปิดซีซั่นนัดที่จะปะทะกับลิเวอร์พูล เดียโก้ โมเรล่า ในวัย 18 ปีปีกซ้ายทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 เพิ่งลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เบนฟิก้าแค่ 2 นัดเท่านั้น มองดูแล้วเจ้าตัวก็ยังไม่น่าจะอยู่ในโผชุดใหญ่ของสิงห์บลูในซีซั่นนี้แต่อย่างน้อยเขาก็มีชื่อนั่งข้างสนาม โดยไม่ได้ลงเล่นในเกมบุกกับดอร์ทมุนด์ฟูแล่มและไบรตัน กันนั้นใน 2 เกมก่อนหน้านัดที่ยำใหญ่และแค่ 5-0 เขาได้ลงสนามในครึ่งหลังรวมถึงเกมเสมอนิวคาสเซิล 1-1 โดยเจ้าตัวได้สัมผัสเกมในช่วง 13 นาทีสุดท้าย อังเจโล กาเบรียล อีกดาวรุ่งอีกรายที่เชลซีนำเข้าจากแดนแซมบ้า โดยปีกขวาวัย 18 ย้ายมาจากซานโตส ได้รับการยกย่องว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์หลังพังประตูได้ในเกมโคปาลิเบอร์ตาโดเรส เขาเข้ามาเป็นสมาชิกทีมสิงห์บลูตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมและถูกนำตัวไปทัวร์สโมสรด้วย โดยเขาเป็นคนจ่ายบอลให้กับเบชิเวลซัดประตูในเกมประเดิมสนามกับเบรกแฮมและได้ลงบู๊ต่อในเกมฟาดเกือกกับไบรตันและฟูแล่ม แม้คาดกันว่าจะถูกเชลซีปล่อยออกไปยืมตัว แต่จานลุจิ ดิมาซิโอ นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียน เปิดเผยว่าเจ้าหนูบราซิลรายนี้สร้างความประทับใจได้มากพอ จนทำให้โปเชติโน่เปลี่ยนใจเลือกเก็บเขาไว้ใช้งานกับสโมสร เลสลี่ อูโกชุกวู เราดีใจที่ได้เห็นเลสลี่มาร่วมทีมเชลซี เขาเป็นเด็กหนุ่มที่น่าประทับใจ สร้างชื่อในลีกเอิงได้แล้ว ลอเรนซ์ สจวตและพอลวิสไตลี่ ผู้อำนวยการร่วมของเชลซี แถลงถึงการคว้าอูกูชุกวู กองกลางเมืองน้ำหอมวัย 19 ปีมาจากแรม เขามีความสามารถอย่างมหาศาล เรารู้ว่าเขาสามารถพัฒนาได้อีก เราพอใจที่พาเขาไปทัวร์ใน USA และเขาจะมีส่วนร่วมกับทีมในอีกไม่ช้า แม้จะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมอุ่นเครื่องกับดอร์ทมุนด์แต่เขาก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงเล่น จึงหมายความว่าอุโกชุกวูน่าจะต้องรอประเดิมสนามกับสโมสรใหม่ต่อไป